สวัสดีครับ ผมเด็กชายรุ่งวินบุญเลิศกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวัดพิชยาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต1วันนี้จะนำเสนอกิจกรรมการอ่านจากหนังสือเล่มเล็กในกิจกรรมเรื่อง สรรสารปันประสบการณ์อ่านประจำปีการศึกษา 2567 ภาคเรียนที่ 2 ถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ และนี่นะครับก็คือมุมที่จัดวางหนังสือเล่มเล็กที่พวกเราทำขึ้นมา ซึ่งหนังสือเล่มเล็กที่พวกผมทำขึ้นมาครับก็จะมีทั้งหมด4เรื่องประกอบด้วยเด็กดีมีจิตอาสา เรื่องสุขล้นใจไปกับขนมหวาน เรื่องที่3อยู่ดีมีความสุข และเรื่องที่4เสียงคลื่นและชีวิตของชายหาดครับ ส่วนเรื่องที่ผมจะหยิบขึ้นมาอ่านให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของเสียงคลื่นและชีวิตของชายหาดนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือหนังสือเล่มเล็กเรื่องเสียงคลื่นและชีวิตของชายหาด อยากรู้ใช่ไหมครับว่าทำไมผมจึงเลือกหนังสือเล่มนี้มาอ่านให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้เพราะว่าโรงเรียนวัดพิชยารามของเรามีพื้นที่ใกล้กับชายฝั่งทะเล ทำให้ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพชาวประมงเป็นหลักผมจึงนำอาชีพชาวประมงนำมาทำเป็นหนังสือเล่มเล็กและได้สอดแทรกข้อคิดลงไปในเรื่องด้วยครับ ทุกคนอยากรู้แล้วไหมครับว่าหนังสือเล่มเล็กเล่มนี้จะมีเนื้อเรื่องเป็นยังไงและให้ข้อคิดอะไรกับเรา เชิญไปรับฟังพร้อมกันได้เลยครับณหมู่บ้านริมชายหาดแห่งหนึ่ง เจมส์เป็นเด็กหนุ่มกำลังโตเป็นลูกของเจ้าของร้านขายอาหารทะเลและแหดักปลาแบบภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งตอนนี้ไม่ค่อยจะเป็นที่นิยมในการใช้ทำประมงแล้ว ครอบครัวของเจมส์ประกอบด้วยพ่อแม่และเจมส์ เจมส์เป็นเด็กน่ารักสดใส ตอนนี้เจมส์ตื่นเต้นมากเพราะจะไปช่วยงานชาวประมงยกแหขึ้นมาดูปลา ทำไมไม่มีปลาสักตัวเลยล่ะ ชาวประมงพูดขึ้นมาอย่างสิ้นหวัง นั่นสิทำไมไม่มีปลาเลยเจมส์ตอบรับด้วยความท้อแท้ใจ เจมส์นั้นเกิดความสงสัยขุ่นเคืองใจ จึงตัดสินใจขึ้นไปคุยกับคุณพ่อบนบ้าน เจมส์จึงถามพ่อว่าทำไมช่วงนี้เราจับปลาไม่ได้เลย เจมส์ถามด้วยความแปลกใจ พ่อจึงพูดกับเจมส์ว่า ช่วงนี้ปลาเริ่มเหลือน้อยลงไปทุกที อาจเป็นเพราะว่ามนุษย์เองนั่นด้วย ที่ทำให้ปลาน้อยลงไปทุกที เจมส์ก็ถามขึ้นว่าทำไมปลาน้อยลงไปเพราะมนุษย์ล่ะ ก็เพราะเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมยังไงล่ะ เราไม่ได้ใส่ใจ มุ่งแต่จะหาประโยชน์อย่างเดียว แต่กลับไม่คืนประโยชน์อะไรต่อสิ่งแวดล้อมเลย พ่อพูดให้เจมส์ฟัง เจมส์จึงคิดได้ว่าการทำประมงไม่ใช่แค่การหาอาหาร แต่เราก็ต้องเคารพสิ่งแวดล้อมที่ให้ประโยชน์แก่เรา เจมส์ได้แนวคิดดีๆที่ช่วยให้ปลามีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เจมส์ได้ทำแหแบบใหม่ โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ทำให้สัตว์น้ำตัวเล็กๆสามารถลอดไปได้โดยไม่ต้องติดแหขึ้นมา ทำให้สัตว์น้ำเล็กๆเหล่านั้นเติบโตต่อไป ซึ่งจะสามารถช่วยให้เพิ่มปริมาณสัตว์น้ำขึ้นมากด้วย เจมส์ได้ทดลองแหที่ทำมา โดยการนำไปวางแหตามปกติ ผลปรากฏว่าแหที่เจมส์ทำขึ้นมานั้น ได้ส่งผลสำเร็จขึ้นมา เจมส์จึงดีใจมาก เจมส์จึงตระหนักคิดได้ว่าเราเองมีความผูกพันกับสิ่งแวดล้อมมากๆ เราได้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อม เราเองก็ต้องดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นกัน คอยพึ่งพาอาศัยกันและกัน จะทำให้เกิดประโยชน์เตื้อกันทั้งคู่ ข้อคิดที่ได้รับจากเรื่องนี้นะครับก็คือ การทำประมงไม่ใช่เป็นเพียงแค่การหาอาหาร แต่ยังหมายความว่าเราเองมีความผูกพันกับสิ่งแวดล้อมมากๆ และสิ่งแวดล้อมเองก็ได้ให้ประโยชน์แก่เรามากมาย เราจึงควรช่วยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนี้ต่อไป เพื่อที่เราและสิ่งแวดล้อมจะสามารถพึ่งพาอาศัยกันได้แบบนี้ไปอีกยาวนาน นอกจากหนังสือเล่มเล็กของเราจะมีเนื้อหาที่ดูน่าสนใจ และมีสีสันที่สดใส มีภาพประกอบที่ดูน่าสนใจแล้ว เพราะหนังสือเล่มเล็กที่พวกเราทำมาทุกเล่ม ยังสอดแทรกไปด้วยเนื้อหาและข้อคิดที่ดีๆ เพื่อให้ทุกคนได้มาอ่านนะครับ ผมขอเชิญชวนและประชาสัมพันธ์ให้กับนักเรียนพี่ๆน้องๆทุกคน สามารถแวะเวียนมาอ่านหนังสือเล่มเล็กได้ในตอนเที่ยงหรือเวลาว่าง ซึ่งพวกเราจะจัดวางไว้ที่ห้องสมุดของโรงเรียนวัดพิชยารามครับ กล่าวได้ว่าในโลกที่ข้อมูลข่าวสารหมุนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว การอ่านจึงเป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญสำหรับทุกคน เปรียบเสมือนกุญแจ ที่เปิดประตูสู่โลกแห่งความรู้อันกว้างใหญ่ไร้พรมแดน หากเราฝึกการอ่านไว้ตั้งแต่เล็กๆทำให้เราเติบโตขึ้นไป มีคุณค่าและข้อคิดที่ดีจากหนังสือที่จะสามารถนำไปปรับปรุงปรับใช้ให้กับชีวิตประจำวันของเรา ที่จะดำเนินต่อไปอย่างปลอดภัยและมั่นคง สำหรับวันนี้ ผมเด็กชายรุ่งวินบุญเลิศ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณ และสวัสดีครับ มาอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับ